สวัสดีครับ วันนี้เรามา ส่งทีมงาน ก่อนที่เขาจะเดินทาง สวัสดีครับดาโลพรุ่งนี้
สวัสดีครับ
เขาเดินทางไปร้อยเอ็ด เมื่อไหร่ฮะ
พรุ่งนี้ น่าจะ
ได้ไปกับเขาไหมฮะ
ไม่ได้ไปครับผมมีงาน พี่ไปป่ะดูสาวละเอ็ด
เมียทางบ้านไม่อนุญาตใช่ไหม ใช่ไหมฮะ นี่เคลียร์พื้นที่เหรอฮะ
ครับ
นี่ลอยเอารถไหนมาดันฮะ
เอาแมคโครมาเกี่ยวไว้อะ
แมคโครไหน
ก็แมคโครกันนู้น
เงียบแมคโครคันนี้เหรอ แมคโครคันนี้ถอดหม้อออยไปแล้ว หม้อออยแตกรั่ว เขาเอา หางตี ครับนี่เอา หม้อออยไปซ่อมครับเมื่อวานนี้เจองานหนัก น้ำมันฉ่ำเครื่องเลยฮะ น้ำมันไฮดรอลิกนะฮะ รั่วจากแผงออย ก็ผ่านพัดลม เป่าเข้าเครื่องเต็มหมดเลย เมื่อวานนี้ไฟแดงเลยฮะ ทำงานทั้งวัน ทำงานทั้งวันครับ นี่ฮะโครงสร้าง ที่เขาสามารถดันดินได้ฮะ เป็นอย่างนี้นี่เอง สั่งจากที่ไหนครับ หางอันนี้
โอ้ขจรกิจนะ
อู่ขจรกิจ มีแค่แบบนี้เองทำไมสามารถดันดินได้เยอะขนาดนี้ นี่มันแตกเพราะเราดันดินหรือว่ายังไงฮะ
นะ
นี่ล้าวปกติ
ล้าปกติ
ตัวไหนที่มันรับแรงเนี่ยในตัวนี้นะ
ตัวรับแรงแขน สปริง
คานตัวนี้เขาใช้เหล็กอะไรทำมาดูแข็งแรงจัง
คานไหนอะ
เนี่ยฮะคานตัว
ไอตัวนี้เหรอ
ครับ
ตัวนี้เป็นเหล็กกล่องครับเหล็กกล่องแปะหลัง
ครับ นี่มีแค่นี้เองผู้ชม ก็ดันหิน ดันกองหิน สามารถรับแรง ดินเยอะมากครับ ดันดินก็ไม่ต่ำกว่า3 ตันถ้ากะประมาณกิโล แล้วก็ดัน รวมไปก้อนเยอะๆนะฮะ ใช้กี่ปีแล้วฮะอันนี้
อันนี้5 ปีแล้ว
โครงสร้างนี้ก็ต้องแข็งแรง ห่างโครงสร้างนี้แหละครับ5 ปี
ก็รวมรถด้วยครับ ทั้งคันนะครับ5 ปีแล้ว
โบนี้เพิ่ง กี่ปีนะ กี่ปีนะฮะ
น่าจะ2 ปีแล้วครับ
นะซื้อเข้ามาเนี่ย
ปีกว่าแล้วใช่ครับ
ยังใช้ได้อยู่
ได้อยู่แผ่นป้ายหลุดไปแล้ว
เขา เราดูรหัสยังไงรหัสเขา
นี่ทีแรกมันมีป้ายอยู่ครับป้ายหายไปแล้ว
โอ้ป้ายเก๋หาย
ครับ หายไปแล้ว
KTB หายไป มีให้ไหมฮะ
มีแต่โข่งก็ปั๊มโลโก้แต่นี่เนี่ย
โอ้มี ไอ้ที่ไฟแดงๆเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ไอ้ตัวนี้เป็นไงถึงเชื่อมติดฮะ
น็อตมันคลายบ่อยเมื่อก่อนท่อมันยาว
น็อต โอ้เป็นเพราะท่อเรา
ยาว ใช่ครับยาวสูงกว่าหลังคาอีก ผมเลยแต้มติด
เรา ยาวเกินไปเนาะ
ใช่ครับมันสั่น
แรงสั่นสะเทือนทำให้น็อตคลายตัวบ่อยๆเขาก็เลยเชื่อมซะเลย
จบเลยฮะ
เชื่อมแล้วจบเลย แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ทีนี้ก็รอ
รอล้าง
หม้อออย
ครับ
1 วัน รถทีมงานเสียรีเข้าไปกี่คันนะ
ไปหมดนะครับรถเกี่ยว 4 คัน
บ้านใหญ่ไปกี่คันนะ
มันใหญ่ไป5 คัน
เราเอาคันนี้ไปร่วมด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็เป็น9 คัน นี่เขาเลี้ยงเป็ดด้วยนะ เขาเลี้ยงเป็ดเป็ดก็ไข่เยอะนะฮะแต่เขาไม่กินไข่เป็ดเขากินไข่ไก่ ไข่เป็ดแจกครับ รถคันนี้ขายไหมฮะ นี่รถของใครครับ
รถของพี่ชายไอ้บางหมีอ่ะ
โอ้
ไว้รับส่งลูกเขาโรงเรียน
นี่ว่างเขาก็ต้อง ขนย้ายอะไร ไม่ขายของเก่าไปเลยครับ
สะสมเมื่อไหร่นะ ไอ้กองใหญ่ๆก่อน
อันนี้ของรถใครอ่ะ
ของไอ้ซันนะคันนี้
จันไม่เก็บด้วย
ไม่เก็บเลยผมนั่งไล่เก็บให้เนี่ย ไปวิ่งอะไรครับ
โอ้ ถอดแล้วทิ้งเลยนะ เราก็ต้องไล่เก็บอีก
ซื้ออะไรอยู่ที่บอก
นี่เป็นเงินทางนั้นนะฮะ น็อตนี่ดูสภาพจริงๆแล้วก็ยังใช้ได้อยู่นะถ้าเราจะเอาใช้นะ
ได้ครับ นี่ก็ยังดีอยู่นะ
แต่วัยรุ่นไม่เอาแล้วทิ้งเลย
เปลี่ยนใหม่หมด
นี่หัวน็อตยังดีนะเกลียวยังดี แต่วัยรุ่นบอกไม่เอาแล้วครับ อันนี้ก็เป็นก้อน 12 มิซู รถเตรียมพร้อมทุกคันแล้วครับ เตรียมพร้อมที่จะเดินทาง ร้อยเอ็ดพรุ่งนี้ อันนี้ที่เป็น ช่วงล่างใหม่ ประกอบช่วงล่างใหม่ ทั้งชุดเลย เป็นไงครับ ผ่านไหมฮะ ผ่านการทดสอบไหมฮะ
ผ่าน
แล้วอันนี้มาซ่อมบำรุงอะไรต่อ เปลี่ยนใบมีด
เปลี่ยนบรรยากาศไปมีด
โอ้ เปลี่ยนกรรไกร เปลี่ยนใบมีดเลย ลงไปเกี่ยวข้าวอีสานแล้วฮะ อย่างด้านนี้เขาก็เตรียม อะไหล่ครับ เตรียมสายพาน เตรียมอะไหล่ต่างๆนะฮะ เช็คเตรียมพร้อมแล้ว เพราะว่าไปไกลนี้ต้องเตรียมอะไหล่ไปให้ครบครับ ทางอีสานอะไหล่แพง ทางอีสานนี้อะไหล่แพงหายาก เราก็ต้องเตรียมให้พร้อมนะฮะ ไปหน้างานนี้ ไม่รู้ว่าจะเกิดปัญหาอะไรบ้าง
ครับพี่
ไปไหนกันมาครับ ไปไหนมา
แล้วกับข้าวครับ
อือหือ
ของมัก
เมนูอะไรฮะ
น้ำพริกปลาไหลครับ
โอ้นี่สองคนนี้ ตัดผมยังหล่อเลยจะไปไหนกันฮะ
ไปหาเมียน้อยครับ หาไม่น้อย
โอ้โห ไม่ร้อยเอ็ด
แล้วลงไปหาเมียน้อย
สุ ไม่ร้อยเอ็ดสุวรรณภูมิเตรียมล้างหม้อข้าวรอเลย
ครับผม แล้วก็ข้าวรอได้เลยครับ
โอ้ทีมงาน เสี่ยอาลี ตัดผม หล่อหล่อเต็มที่ไปเลยฮะ นี่เขาแกงหม้อใหญ่เลยฮะ แกงอย่างดี
แกงอย่างดี
เขาเรียกเมนูอะไรนะอันนี้
น้ำพริกปลาไหลครับ
ผัดพริกปลาไหล มีรสเด็ดเลยนะฮะ บอกได้เลยว่า รสเด็ดจริงๆ รสเด็ดหวานนำครับ ต่อไปล้างครับ เดี๋ยวเตรียมซ่อมนะฮะ คือเดิน ใกล้ๆครับ ไม่ได้ใช้ หม้อออยไม่เป็นไรครับ นี่แผงหม้อน้ำนี่เดี๋ยวเขาจะต้องเอาน้ำแรงดันอัดสิ่งสกปรกแล้วก็คราบน้ำมันออกให้หมดครับ ถ้าไม่ออกนี่จะเป็นคราบเหนียว แล้วส่งผลให้ดิน ฝุ่นละอองมาจับติดแล้วทำให้ระบายความร้อนไม่ดีนะฮะ วันนี้จะทำอะไรฮะเนี่ย
จะยกไว้ในกองเหล็กครับ
อ๋อ คิดว่าเอารถมาจอด คิดว่ารถมาจอดจะได้จะยกโซ่
ทางเดินไม่ค่อยดียกกันไม่ไหวเดี๋ยวล้ม
คนขับรถเกี่ยวตัดแล้วทิ้งเลยนะ ต้องบอกให้วันนี้เขาไปวิ่งอะไรเนาะ
ใช่ครับ
ทิ้งงานไว้ให้คนอื่นเนี่ย
เตรียมความพร้อมไปเข้าปีแล้วครับพรุ่งนี้ นี่วันสุดท้ายละเตรียมตัว โอ้ตะขอหักอีก
เดี๋ยวดูเขายกไหวไหมหางจะพังไหม แบบนี้ใช้งานผิดประเภทนะ
ผิดประเภทนะ หยุดอ่ะ
นี่คุณผู้ชมเห็น โครงสร้างของเขาไหมแข็งแรงไม่มีย้วยเลยครับ แบบนี้เขาถึงกล้าดันดิน กล้าดันดินดันหิน ออกแบบโครงสร้างต้องแบบนี้ครับคุณผู้ชม ต้องให้มันสามารถ รับน้ำหนักได้ดีครับ